วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปชมชุมชนแห่งหนึ่งอยู่ที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ชุมชนแห่งนี้ถือว่าเป็นชุมชนที่มีความร่วมมือร่วมใจกันในการนำเอาสิ่งที่มีอยู่แล้วในชุมชนนั้นก็คือเปลือกมะพร้าวไปพัฒนาต่อยอดให้เกิดมูลค่าเพิ่มค่ะ
และการต่อยอดครั้งนี้ถือว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมทุกกระบวนการนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าเปลือกมะพร้าวที่เหลือจากการเอาไปต่อยอดแล้วก็ยังเอาไปใช้งานได้ต่อกระทั่งว่าน้ำที่ต้มนะครับคุณผู้ชมก็ยังใช้งานต่อได้ด้วยส่วนขั้นตอนวิธีการทำมีอย่างไรบ้างแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอย่างไรติดตามกับคุณศันสนีย์พลอยวิไลครับ
นำเปลือกมะพร้าวที่เหลือทิ้งมาเพิ่มมูลค่าให้กลายเป็นผ้ามัดย้อมจากสีเปลือกมะพร้าวจนกลายเป็นสินค้าขายดีของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนธนาคารขยะรีไซเคิลบ้านหนองเหียงตำบลหินเหล็กไฟอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กว่าสามปีแล้วทำให้ลดต้นทุนการผลิตและยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม พี่ไพรีเลืองอลามหรือพี่หน่อยประธานกลุ่มผู้ริเริ่มในการนำเปลือกมะพร้าวเหลือทิ้งจำนวนมากในพื้นที่มาเพิ่มมูลค่าโดยมีกศน.อำเภอหัวหินให้ความรู้ประกอบกับมีประสบการณ์การทำผ้ามัดย้อมอยู่แล้วค่ะ
ทีนี้อย่างพี่หน่อยอะทำงานด้านสิ่งแวดล้อมอยู่แล้ว ก็เลยมามองเอ๊ะพืชพื้นถิ่นของจังหวัดประจวบเรามีอะไร ซึ่งก็จะเป็นเปลือกมะพร้าว
อืม
จริงๆก็มีหลายกลุ่มนะคะที่ทำเปลือกมะพร้าว แต่ว่าโจทย์ของเราประเด็นของเราคือเราอยากอ่าให้สิ่งเหล่านี้ที่มันมันมีเขาเรียกอะไรมีเยอะ แต่ว่าสุดท้ายปลายทางมันกลายไปเป็นขยะ ทีนี้เราจะทำยังไงอ่าเรื่องให้ขยะเกิดมาเป็นเงิน หรือเป็นรายได้ที่เกิดมาจากขยะ หรือเป็นการ upcycling ขยะให้มีราคา
อืม ค่ะ
แล้วเดิมทีพี่หน่อยก็ทำเรื่องผ้ามัดย้อมอยู่แล้ว แต่ว่าทำในเคในเรื่องของเคสีเคมี
อืม
ซึ่งอ่าปัจจุบันเนี่ยสังคมเราอ่ะเขาเขารณรงค์ในเรื่องแบบนี้
ค่ะ
แล้วก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงเรื่องการใช้สารเคมี
เปลือกมะพร้าวที่นำมาใช้ย้อมสีจะให้สีที่ต่างกันขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ถ้าเปลือกมะพร้าวอ่อนจะให้สีชมพูมะพร้าวทึนทึกจะให้สีน้ำตาลค่ะขั้นตอนในการทำผ้ามัดย้อมจากสีเปลือกมะพร้าวนำเปลือกมะพร้าวมาสับให้เป็นชิ้นเล็กๆและนำไปต้มคุณผู้ชมคะการต้มเปลือกมะพร้าวเนี่ยจะให้ดีให้สีออกเยอะๆก็จะต้มประมาณหนึ่งคืนต้มจนเขาบอกว่าอะไรนะให้ไฟดับเลยเหรอพี่
ใช่ก็คือไฟหนึ่งเตา
อื
อ่า
ม
ไฟหนึ่งเตาที่เราใช้
สีก็จะยิ่งออกเยอะถูกไหมคะแล้วอัตราส่วนในการต้มเลยต้องเท่าไหร่
ใช่ค่ะ อัตราส่วนถ้าเราใช้หม้อเบอร์ห้าสิบเราก็จะใช้เปลือกมะพร้าวประมาณห้ากิโลน้ำสิบลิตร
ค่ะ หลังจากที่ต้มเอาสีออกแล้วในส่วนของเปลือกมะพร้าวแบบนี้ที่เหลือไม่ทิ้งนะคะเอาไปทำเป็นปุ๋ยต่อใช่ไหมคะพี่
เปลือก ใช่ค่ะ คือเราจะใช้เป็นวัสดุหมุนเวียน ก็คือสามารถเอาไปทำเป็นปุ๋ย
อืม
อ่า เป็นดินปลูก หรือเอาไปใส่ข้างๆกระถางได้ คือว่าเวลาที่เราต้มเราดึงเม็ดสีเนี่ย เราไม่ได้ใช้เกลือนะคะ
อืม
เพราะว่าเราต้องการที่จะเอาไปหมุนเวียนใช้
หลังจากตักเปลือกมะพร้าวออกแล้วก็นำผ้าที่มัดลายมาใส่หม้อต้มประมาณ สาม ชั่วโมงค่ะ ระหว่างนี้ต้องคอยกลับพลิกด้านไปมาเพื่อให้ผ้ามีสีเสมอกัน ขั้นตอนต่อไปเป็นการนำไปฟิกสีค่ะ เพื่อไม่ให้สีตกด้วยการนำไปแช่น้ำปูนแดงที่ผสมไว้อีก ห้า นาที ระหว่างล้างก็ต้องขยำขยำให้น้ำปูนแทรกทั่วเนื้อผ้าเพื่อให้สีเข้ม แล้วนำไปล้างน้ำผึ่งในที่ร่มทิ้งไว้อีกหนึ่งคืน ระหว่างนี้สีก็จะเริ่มเปลี่ยนมีความเข้มขึ้นค่ะ นำมาล้างแล้วแกะยางที่มัดลายออก นำไปล้างแล้วตากในที่ร่มอีกรอบแค่นี้ก็เรียบร้อยค่ะ คุณผู้ชมต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์ของที่นี่นะมีหลากหลายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมวกผ้าคลุมไหล่สวยๆนะ
ค่ะ
ทุกอย่างเนี่ยก็คือจากสีของเปลือกมะพร้าวทั้งหมดเลยนะคะ พี่หน่อยตัวไหนที่ของเราขายดีที่สุดแบบไหนคะ
จะเป็นกระเป๋าค่ะกระเป๋าแล้วก็หมวกแล้วก็ผ้าพันคอเนี่ยค่ะที่จะเป็นสินค้าที่ขายดีเวลามีคณะดูงานมา
อืม ผ้าพันคอ
แล้วก็อีกอย่างก็จะเป็นเสื้อยืด
อื ม เสื้อยืด
ค่ะ จะขายดีเพราะว่าคือเขามาปุ๊บเนี่ยส่วนใหญ่อ่ามาทางโซนภาคอีสานเนี่ยเขาก็จะมาเที่ยวทะเลหัวหินอยู่แล้ว
อืม
ก็คืออ่าบางทีถ้าเราซื้อเสื้อผ้าเนี่ยเราก็ต้องมีการซักทำความสะอาดก่อนใส่แต่อันเนี้ยของเราก็คือสามารถสวมใส่ได้เลยอย่างเช่นตัวนี้ขายดีสุดเลยค่ะเวลาที่เราไปออกบูธที่
อืม สุดแล้ว
Market Village
อืม
ลูกค้าเราส่วนใหญ่จะเป็นชาวจีนชาวเกาหลีไต้หวันอันนี้จะชอบมากแต่ถ้าเป็นอ่าพวกโซนยุโรปเนี่ยก็จะชอบเป็นแบบสายเดี่ยว
อืม
ซึ่งอ่าในการที่เราผลิตเนี่ยค่ะก็คือเราทำออเดอร์ทำตามออเดอร์แล้วก็ทำไว้อ่ารับคณะศึกษาดูงานเพราะฉะนั้นเราไม่ได้ทำสินค้าอ่าตุนไว้เยอะๆเพราะว่าเรายังไม่มีโอกาสถึงแบบนั้นแต่ว่าเอาจริงๆเวลาทำก็มีน้อยเนื่องจากว่าภารกิจเราเยอะแต่ว่าเราก็ดีใจนะคะที่น้องมาวันนี้นะคะได้ได้ได้ให้เราได้มีโอกาสนำเสนอผลิตภัณฑ์ของ
ค่ะ อืม <laughs> ค่ะ ค่ะ ผลิตภัณฑ์ผ้ามัดย้อมจากสีเปลือกมะพร้าวมีทั้งหมวกกระเป๋าสมุดปลอกหมอนเสื้อผ้าคลุมไหล่ราคาอยู่ที่หลักร้อยค่ะขึ้นอยู่กับรูปแบบและเนื้อผ้าจำหน่ายภายในศูนย์และออกบูธจำหน่ายตามงานค่ะการรวมกลุ่มผลิตผ้ามัดย้อมจากสีเปลือกมะพร้าวนอกจากจะสร้างรายได้เสริมและรายได้หลักให้กับคนในชุมชนแล้วยังทำให้คนในชุมชนนำความรู้ไปต่อยอดสร้างอาชีพในอนาคตค่ะ
ได้ประโยชน์หนึ่งได้ความรู้หนึ่งแล้วก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ค่ะ
<chuckles>
<chuckles>
เอาความรู้ที่เราเนี่ย เราสามารถเอาไปทำต่อยอดไปสอนคนอื่นได้ ที่เรา ที่เรามาทำกันมัน
คำว่าขยะเนี่ยหลายๆคนอาจจะมองว่ามันเป็นขยะที่ไร้ค่าแต่ถ้าเป็นคนทำงานในเรื่องอ่าสิ่งแวดล้อมเราจะมองว่าจริงๆมันไม่ไม่ใช่ขยะมันเป็นเพียงวัสดุชิ้นใดชิ้นหนึ่งเท่านั้นแล้วเรามองว่าพอมันมองไปปุ๊บเนี่ยเรารู้เลยว่ามันสามารถสร้างมูลค่าให้เราได้ก่อนที่มันจะลงไปถังขยะตรงนี้เรามีความภาคภูมิใจว่าเราได้ส่งต่ออาชีพให้เขาได้ไปต่อยอดในการที่เป็นอาชีพเสริมเข้าสู่อาชีพหลักได้
ไม่เพียงแค่นำเปลือกมะพร้าวมาต่อยอดเพิ่มมูลค่า พี่หน่อยยังเป็นแกนนำด้านการจัดการขยะของชุมชน เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้เรื่องของการจัดการขยะมูลฝอยชุมชน จนทำให้ได้รับรางวัลปราชญ์ชุมชนดีเด่นระดับประเทศ รางวัลอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้าน หรือทสมดีเด่นระดับประเทศ ด้านการจัดการขยะมูลฝอย และรางวัลอื่นๆด้านสิ่งแวดล้อมอีกมากมายค่ะ
คุณผู้ชมที่มีโอกาสไปเที่ยวหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และก็อยากจะอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของชาวบ้านกลุ่มนี้นะคะติดต่อไปได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง ห้า สาม เก้า เก้า สาม เก้า หก ค่ะ